มาแล้ว กำลังจะลงจอด เราอยู่กันที่สนามกลางเมือง Interlaken นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็น แล้วก็โชคดีว่าเมื่อเช้าฝนตกตอนนี้แดดออกแล้วจ้า ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เอาน้องหมามาวิ่งเล่นกันนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือโรงแรมวิกตอเรีย ของที่สหายยุนเซรีเขาพักอยู่นะคะ อันนี้บริเวณทางขึ้น Harder Kulm นะคะ Harder Kulm เป็นจุดชมวิวที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยแหละ Harder เนี่ย Harder Kulm เป็นชื่อยอดเขา ซึ่งเราต้องนั่งรถรางขึ้นไป ก็มีคนเยอะอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีขายตั๋วออนไลน์ด้วย จำกัด จำกัดจำนวนคนด้วยนะ ขึ้นไปยอดเขาสูงนู่นเลย อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ มันก็คงไหลมาจาก lake เมื่อกี้ไง
อืม
อ่า Lake Thun แล้วก็ไปต่อเนี่ย เออ น้ำมันเขียวแบบฟ้าเขียวเนี่ย สวยมาก ยืนไหม ดูนะ
ยืนอยู่ข้างหลัง
ยืนข้างหลังเนี่ย เอาข้างหลังอ่ะ
นี่ไหมเหลือหลังเลย
หลังเลยมา นะ อะไรอ่ะ ได้เวลาเดินทาง
กำลังจะขึ้นรถรางปะเห็นชัดแจ๋วเลย
วิวตั๋วบัตรหกพัน หกพันห้า รางไปอ่อยอย่างนี้เหรอ
So. Nein, fragen kannst du jetzt schon gut. Aber ja, mehr ist es nicht.
เห็นไหมฮะ เห็นข้างนี้แล้วกันนะ ข้างโน้น
Willkommen bei der Harderbahn Top of Interlaken. Die Harderbahn Wurde neunzehnhundertacht eröffnet und führt Sie in acht Minuten mit einer Steigung von vierundsechzig Prozent auf tausenddreihundertzweiundzwanzig Meter über Meer.
โอ้ ฝั่งนู้น อีกทะเลสาบหนึ่งนะ
Wir wünschen Ihnen einen guten Aufenthalt und freuen uns über einen Besuch in unserer
คนละอัน แล้วที่บอกมียาวๆสองอัน อันเดี๋ยวเรามาวันถัดไปพรุ่งนี้
Bienvenue au Harder Téléphérique
เดี๋ยววันนี้เราขึ้นไปเราจะเห็นสองทะเลสาบ
Interlaken. En huit minutes, le téléphérique de Harder, inauguré en mille neuf cent huit,
บนจุดชมวิวข้างบน ก็ต้องมีการโบกมือ มีถ่ายรูปไหม ทุกคนคะ ตอนนี้ เหมือนฝนจะตกแต่จริงๆเขาคือหิมะนะคะ ไหนพี่ส้ม มาดูที่ชุดคุณส้ม
นี่นะครับ
มันเป็นเม็ดเม็ด
มันเป็นเม็ดๆมันไม่ใช่น้ำนะ
กระเด้งด้วย
อืม
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ก็คือมันเป็นเหมือนฟัสซี่ จุดชมวิวของเราที่จะเห็นทะเลสาบ มาถึงแล้วครับ Harder Kulm นะคะ บนยอด เขา ทุกคนได้ไปถ่ายตรงนี้นะคะ มองเห็นทะเลสาบ คนเห็นทะเลสาบไหมสวยมาก แล้วก็คือนี่คือเมือง Interlaken นะคะ สวนสาธารณะที่เขาจะมี paragliding มาจอดอยู่เห็นไหม ก็ด้านขวา เป็น Lake Thun เนาะที่เราไปล่องเรือมานู้นสวยมาก อ๋อ วิวข้างหลังนี่สวยมาก ตอนนี้หิมะกำลังตกเป็นเกล็ดอีกแล้วนะคะ แต่ว่าด้านหลังเราทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็น มันคือเมือง Interlaken นะคะ เอาก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่หิมะ แต่คือฝนมันตกมาเป็นเกล็ดอะ ก็คือมัน น่าจะศูนย์แล้วมั้งเธอ
Astea sunt barajuri, astea sunt făcute de ei, eh?
ค่ะ เรากำลังลงจากยอดเขา Harder Kulm นะคะ ด้วยรถราง ซึ่งเราเสียเวลารอมาประมาณเกือบ สี่สิบห้า นาที เพราะรถรางเสียนะคะ เขา fix อยู่ แจ็คพอตมาก ตอนแรกนึกว่าจะได้เดินลง <laughs> เรากำลังเดินไปที่โรงแรมของเรานะคะ ชื่อว่า Marco Hotel เหรอ เป็นสไตล์บ้าน เกือบถึงแล้วฮะ มาถึงแล้ว Marco House หมายเลขที่สิบหก ไหวไหมมา มา ถึงแล้วครับ บ้านของเราที่ Interlaken นะคะ สามคืนที่นี่ อ๋อ ต้องใช้กำลังวังชาในการ ถึงแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ ถึงแล้วห้องสามเตียงของเรา ฝั่งนี้เป็นตู้อาบน้ำ แล้วก็ไดร์เป่าผมอยู่นี่ แย่ละ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็โอเค แต่เป็นห้องน้ำรวม อ๋อ ไดร์เป่าผมอยู่นี่ วันนี้เรามากันที่ร้านอาหารจีนนะคะ ที่ Interlaken เนื่องจากเมืองนี้เป็นเมืองนานาชาติ
มีร้านอาหารทุกอย่าง โอ้
มี
Thank you
มีอาหารทุกอย่าง อันนี้เป็นหมู deep fried pork
หมูทอด
หมูเค็มๆอืม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อันนี้ผัดหมี่
ผัดหมี่
และ
แล้วก็เป็นไก่เปรี้ยวหวาน
ไก่เปรี้ยวหวานครบเครื่อง ชิมก่อนปรุง
น่าทานมาก
ที่นี่เนี่ยร้านอาหารอินเดียปากีสถานเยอะมาก
มีเกาหลีด้วย
เกาหลีก็มี
ไทยก็มี
ไทยก็มี แล้วก็
มีฮูเตอร์
ร้านร้านอาหารมีฮูเตอร์ ร้านอาหารฝรั่งจริงๆเนี่ยยังยังไม่เห็นเยอะนะมันอยู่ในซอกอีกอันนึง
เออ ใช่ใช่
แต่ว่า international นี่โอเค เดี๋ยวเราลองนะคะ
ไม่อดตายนะคะมาอยู่นี่
เริ่มงานกันเลยฮะ อาหารจีนของเราที่ Interlaken
อืมอร่อยเนาะผัดหมี่อ่ะ
อร่อยไหม
อืม
อ่ะลองอันนี้ค่ะ อันนี้ crispy pork with salty อาหารจีนเนี่ยไว้ใจได้ อืม
น่าจะกรอบ
กรอบมาก
นุ่มในนะจ๊ะ
อืม อร่อยไหมฮะ
อืมอร่อย มด
อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย เหนียวมากเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเอง
<laughs> เดี๋ยวถ้าว่า
มันจะแป้งเยอะนะเธอ
เปรี้ยวหวานก็ไม่ค่อยอร่อย
หรือว่าเงียบเลย ไม่เรียกคอมเมนต์เหรอ นี่ต้องชอบกินอ่ะ
ฉันชอบมากไอ้ที่น้ำน้ำแบบ เขาเรียกข้าวนะเยี่ยมมาก
อ๋อแต่ถึงอยู่แล้วใช่ไหม
ถึงไหม
อืม อ้าวจะเอาเหนียวเหนียวไปให้เขาไง
อ๋อได้ได้ถึงถึงเอาเลย
เขาไม่ชอบ อืม อืมอืม อืม
อ่าจัดเป็นสามเหลี่ยม
อืม จู้ใหม่ จู้จานกันใหม่นะคะ
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
ร้านนี้ดีร้านนี้ดี
มันมีรสชาติ
อืม
น้ำซอสเปรี้ยวหวานอร่อยมาก ถึงว่าพี่มดเงียบ อืม
สงสารเพื่อนใช่ไหมจะมันว่ามันไม่อร่อยก็เลยไม่กิน
ไม่บอก มันจานละเท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด
ยี่สิบห้า
อืมนี่ข้าวโอเคนะ
โห ชอบการจัดเรียงของที่นี่มาก โมเว่นพิก สี่จุดสาม สี่ อืม แพงอยู่เนาะ ดู มา มาดูราคาน้ำก่อนนะคะ เอเวียงที่นี่ หนึ่งจุดสอง นะ เป็น เขาจะขายเป็น still water อย่างนี้นะ ก็แปลว่าน้ำไม่ซ่า อ่า แต่ว่า อ่า ถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร บาง บางที่เรียกแก๊สอ่ะ บางที่เรียก sparkling อ่า มันก็จะ มันก็จะใส่แก๊สซูซ่า
มีความซ่าซ่า
ซูซ่า อ่ะ
ซึ่งเราก็จะกินเป็นธรรมดา
เรากินน้ำเปล่าค่ะ จริงๆน้ำก๊อกกี้กินได้แต่เราอยากกินน้ำแร่ เพิ่ม เพิ่มด่าง กาแฟ กินยี่ห้อไปแล้ว อ่ะ อันนี้กินไปแล้ว
เขาจะเอา พี่นกอยากลองเอสเปรสโซ่แมคคิอาโต้ไหมล่ะ
เฮ้อ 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 chill coffee อ๋อเย็น คาเฟ่ลาเต้ คาราเมล
เป็นแบบครีมมี่
อ๋อตัวเองกินยี่ห้อนี้ไปแล้วเหรอ
ยังเพราะมันใหญ่
แก้วใหญ่เกิน อ๋อ นี่มีอันเล็ก
มะเขือโต้อัน
อืม มาลองยี่ห้อนี้เนาะ ไหนไหนแมคคิโตอ๋อนี่คาปูชิโน่แมคคิโต เป็นคนกินกาแฟว่ะ อุ้ยของใครอ่ะ
เอสเปรสโซ่แมคคิอาโต้
dark มากเลยอ่ะ
นี่มัน dark นะพี่ส้ม
เอาเหรอมันไม่ใช่
เนี่ย
dark no sugar
แมคคิอาโต้เหรอ
Energy Coffee Wake Up Booster
เอามาให้เราเอามาให้เราเราอันนี้เราอันนี้
ว้ายไม่ไหว
Zero อะไรนะ
เราอันนี้
ไอ้วันวันนี้เหรอ
เอสเปรสโซ่คำว่า Macchiato แปลว่าอะไร
เออ
เคียโต้มันเป็นช็อตกาแฟ มันไม่ใช่ไม่ใช่แบบแมคเคียโต้แบบบ้านเราที่ใส่น้ำเชื่อม
อ๋อ อ๋อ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 
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าคำว่าเอสเปรสโซ่มันไม่ใช่เป็นเอสเปรสโซ่อันนี้ก็ใส่ double shot อ๋อ มันเข้มข้นกว่าปกติ แต่มีนมใช่ไหม
อันนี้ไม่มีนม
ไม่มีนมเหรอ อ๋อ จริงจัง โอ้
ไม่ใช่หมูนะ
ชอบชอบความนี้ เป็นไก่ไม่ใช่หมู
ไม่ใช่หมูเนาะ
กากบาทหมูทิ้ง แล้วมีรูปไก่ confirm สองเท่า แล้วเนี่ย เล็กไปหรือเปล่า สองคูป yogurt drink
ขอโทษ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 
อุ้ย <laughs> มาเดินชนอะไรกัน นี่นะคะ คืนนี้แรงงานชาวไทยสองคนขนของกินนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำนานา น้ำเปล่า ไม่ใช่น้ำเปล่า มันคือน้ำแร่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
น้ำแร่
แล้วก็ ส้มออเรนจิน่า ซึ่งอร่อยมาก ถ้าใครมาเที่ยว ต่างประเทศแล้วถ้ามันมีขายอยู่ในขวดแบบนี้ แนะนำว่า ต้องซื้อกินนะ เพราะเมืองไทยไม่มี
หายากมาก
อีกขวดแก้วนั้นมันไม่อร่อยนะ มันขม อันนี้อร่อย กินได้เลย แช่เย็นชิวๆแล้วกินได้เลย แล้วก็ เอ๊ะ เราเดินเลยมาไกลหรือเปล่า ยังยัง ยังไม่ถึงแยกบ้าน <laughs> จะหายวะ นึกว่าพาไปวนสามรอบ แล้วเราก็ซื้อกาแฟมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลอง